ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง
พุทธังสรณัง
คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ มหาการุณิโกนาโถ สุริตยาสมปารินัง ปุเรตวาปาลามิสปะ ปัสโสสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวะเจนะ มาวันโตสัมโพธวะ มหาการุณิโกนาโถ สุตยาสปะปารินัง ปุเรตวาปาลามิสปะปัสโสสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวะเจนะ มาวันโตสัมโพธวะ มหาการุณิโก
นาโถ สุ
ขยาสปปารินัง ปุเรตวาปาลามิสปะปัสโสสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวะเสนะ มาวันโตสัมโพธวะ
โยจันกุมาโมห
ะลากโต สามังพุทโธสุขโตพุทโธ มารุสปะสาวิโมจิยโต อาเปสิเขบังตตังวิทยัง พุทธังวรันตังเสทามามิ โมอปตาลังวัฏังตระหัง ตันเตสสะเตสยสิทธิโหโต
ตามพันตรายา
สัมปนัตมันโต
อัมโมนัสโยวิยตัสสะสัทโธ ตานเสสิโรกัส
สะวิสุทธิมัง เอจานิโกธรรมทารสะทาริ สัตตาวะโหสันติกโลสติโน ธัมมังวรันตังศิรสามามิ โมหปดาลังวิสันตระหัง ตันเตสะเตสยสิทธิโหโต สัพพันตรายาตาวิดาริเวนโต
ธรรมเสนา
สุขตานุโย โลกัสสะปะปุปะเกเสตา สันโตสยังสันติ
โยสโกจา
โก จา
สาวากาตธรรมังจิตังกโรติ ทังขังวรันตังศิรสานามามิ
วะปดาลังวสัพดา
มาสิรทิทิงตันเตสสะ
เตสยสิทธิโหตุ
สาม
สัพพันตรายาจาวินาศเวนโต
นะโมอะระหะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสมะคตเสเตสะ นะโมมหาสังฆตะปิวิสุทธิสิราสิโน นะโม ราชยาตัสสะ ราตนะตยสะสะกัง นะโมวะกะกติสสะตัสสะวะโสตยสปิ นะโมกลัมภาเวนะวินาสันตุปัตวา นะโมกลาสุภาเวนะ
สุวั
ติโหตุสัพพดา
นะโมการัจเตเสนาเวทิม
นิโหติเวสวา
เอสวาอะเส
เสวนาจบารานังวันนิตานันจะเสนา โอสจะปุชนียนังเอตัมมังคลมุตตมัง ปาติรูปเรสวาโสจาภุเมจากตาปุจตา อาตาสัมมาปหิติจาเอตัมมังคลมุตตมัง
อาหุสัจจันจะ
สิปัญจาวินโยจะสิกโต ตัวภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง ปตาปิโตปัตตานังพุทธดารัสสะโห อานาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ดานันจตัมมจริยาจาอริยสัจจารัสนัง นิบานะสติกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัตตโลกธรรมิจิตตังยัต
มาจะสัญญโม อามปามานโตจะทำเมสุนเอตัมมังคลมุตตมัง อานาโวจานิวันโตจา
สันตุติจตยุตา กาเลนะธรรมสาวนังเอตัมมังคลมุตตมัง
อาโปจะพระม
จริยจาอริยสัจจารัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง วุติยโสวัจจตาสามนานัจจารัสนัง กาเลนะธรรมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมัง ตโมจะพรหมจริยจาอริยสัจจารัสนัง
กปติอาโส
กังยังเกมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตานิสาริกตวานิ
สัพ
ทานัง
ปราชิตา
ตา สัพพทาโสติกัสันติ สเตสังคลมุตตมันติ ยังกิจิ
ยังกินจิวิตัง
สังอิรวะอุรังวาสาวิตุวยังรัตนังปณิตัง นาโนสมังอติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะโสติโมโต ยามุตาเสโตปริวรยิจิง สมาธิมานันตาติกัญญามโห สมาธิมาเตนะสโมนาวิสติ อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะโสติโหโต
เยบุคราอัฏฐจต
สวัสตา จตาริเอตานิโลกาลิโหติ เตนะขินยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุรินานิมหาปราริ อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะโสติโหโต
เย บุคราอัฏฐสตป
สังสตาจตาริเอตานิโลกาลิโหติ
เตนะขีนายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิเอตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหโต ชีนังมูล
นังวังติสัพวัง เอตาจิตาจิตเกวะสวิ เตนะเกสะวิตุตา อิปเตทิลา
รายทายัม
ปาริโป อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะโสติโหโต
เมตัญจะสาภโร
โลกัสมิวานะสัมภาเยปริมนัง โอทังอโตจติริยัญจะอาสัมปตังอเวลังสตัง เจตัญจาลังนิสิโนวา โนวายาวตัสสะวิตาวิโต เอตังสติงอธิตยาพระมะตังหารักิสาโห เสติจานุปากวาทิรวานัสเตระสัพโต กาเมสุนยะเขตังนาย
ชาตุ
ขบาสยังวุเรติเต
อาปมาโนพุทโธ
อาปวโนธัมโม อาปวโนสังโฆ อาปารวันตานิสิริสปานิ อายิวิสิกาสตาปฏิอุณนาปิสาภูรุสกา กาตเวระคากตเวรติตา ปาติกมันตุภูตานิ โสหังนะโมภะคะวะโต นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธานัง
โอเดตะยันตกุมาเอกราชา
สาริสวโนวัตวิปัสโส ตังตังนามัสสาวิริสวนาปัตวิปัสสะ ตายาสกุตวิราเรมุรติ
เตพระมานาเวทาสัพพ
ราเยภาวกะสมสเม
เต
เตเวนะโมเตนะวังเตนะวังยุโต ราวัตุพุทธานังราวัตุโพธิยา ราโมวิมุตตานังราโมวิมุตติยา เอวังโสปริตังกตวาโมโรจะเทศนา
เทสนาอาเปต
ตายันจักขุมาเอกราชาวิสวโนปัตวิสโส ตังตังราวัสาวิริสวนาปัตวิปัสสะ ตายจักุตาวิหาเรมุรติวสัง
เยธรรมานา
เย นาเวทาโคสวัสเม เตนะโมเตนะวังปะยันโต
ยันโต
รามัตุพุทธานังรามัตุพยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตตยา
เอมังโสปริตังกตวา
โมโรจะ
สมะปะปะยิ
สมุเต สุข
ฮะ
สุขปตา
ทุกขปัตตา
ตาจยสุขา วายาปตาจยสุขา
โส
โสกปตาจยสุขาโหตุสัพเพปานิโน เอตาวตาจาเมเยสัพพตังปุญญสัพพทัง สาเมเทวานุโมทันโตสัพพะ
สัมป
ติสิทธิยา อานังรานันติสัตตายา
สีรัง
อรหันโตสัพพะ อาราภิรตาโหโต
อันจันโตเทวตาคตา สามเพพุทธาพระปัต
ตาปัจเจกานันจายมรัง อรหันตานันจเตเจนะ ระคังบันตาริสัพพะโส สัพพโล
สัพพะโร
โลกาวิจิโมโตสัพพะสัตตาภวติโต สัพพะเวรมติกันโตนิมุตโตยตุวังวะ สัพพิติโยวิวัสสันโตสัพพะโรโควินัสโต ปาเตภวัตวันตารายโยสุขีเรคายุโกวะ อาภิวาทนาสิริสานิจาวุตา
ปจายโน
โน
จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
โทษแล้ว จบแล้วบัดนี้ เรียบร้อย
เอ้ย
เอาไปเลยมาแจก
หลวงตาป่วยครับ อันนี้นำเลิกวาระแรกครับหลวงตา
เชื่อได้บัดนี้
ครับ
วาระแรกยังมีได้อีก
ยังชีมีไลบอนอยู่ครับสี่วาระสุดท้ายก็วันที่29ก็ บอกกล้วยละนิมนต์หลวงตาไปคำชะโนดครับ29อันหลวงตาโปรยดอกไม้นะครับ
โปรย ยันตัวโพธิยามโหเรสังกยานังทิวัตโนเอวังตวะวิชโยโห หิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิต ปัลลังเก
หลวงตามาทางนี้นะครับ
ปัทวิโภ
คะเล
อภิเสเกสัมปพุทธานะ อาคาปันโตปโม
หลวงตามาข้างใน
ติสุนาคันตังสุมัง
คลังสุปภาตังสุ
โหติตังสุขโนสุโม
โตจะ
สุเยทังพระมจาริสุปทาคินัง
กายกัมมัง
วาจากัมมังปะ
จะได้เป็นพลครับมือนั่นอีก ครับ
เอาพอแล้วพอแล้วครับ
เอาเสร็จแล้ววัน
29 ตุลา ที่คำชะโนดนะครับ แต่จะมีวาระ2วาระ3ต่อนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มียอดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ยังพอมียอดแบ่งปันนะครับสำหรับท่านที่มียอดก็ยินดีกับทุกท่านที่มียอดจองด้วยนะครับ สาธุครับ เดี๋ยว เสกจนวาระที่29 ตุลาเรียบร้อยแล้วพูดแล้วครับ อันนี้คือวาระแรกนำฤกษ์ครับ
วาระแรกซื่อๆยังว่าละแจก
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
ว่าแมงยังเข้าไปนะหู
ครับ
ในขี้อันนั้นขี้กระตุกขี้หูด
สาธุครับ
เอา
คักวันนี้
แน่
ถ่ายรูป
นี่เอาออกอันนี้
เดี๋ยวเอาคนนั้นช่วยก่อนครับ เพิ่นถ่ายรูปช่วยก่อน
อ๋อเราจะถ่ายรูปเอา
ยิ้มใส่กล้องแม่ผมยิ้มใส่กล้อง
ต้องการยิ้ม
ครับ
ต้องการยิ้ม
ครับ